สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน แม็ก Mocyc นะครับผมก็วันนี้นะครับจะมานำเสนอรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือรุ่น Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับที่เป็นโฉมณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ ไฟหน้าโฉมใหม่นะครับจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่หน้าตาก็จะถูกเปลี่ยนออกไปนะครับ มีความแตกต่างจากตัวเก่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพชุดสีโดยรวมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้ากระบนนะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับชุดสีเรียกได้ว่าขาวจั๊วะเลยนะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย มีการติดตะกร้าหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินติดเพิ่มแล้วนะครับบังโคลนหน้าสีแดงนะครับสวยใสไร้รอย แล้วก็ดูในส่วนของยางอันนี้คือยางเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับยางเดิมโรงงานจะได้มาลายนี้นะครับ นี่เส้นยางนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับดอกหนานะครับแล้วก็มาดูในส่วนของจานเบรกกันบ้างนะครับ ผิวสัมผัสของจานนะครับยังเรียกได้ว่าเรียบเนียนนะครับจานยังมีความใหม่อยู่นะครับผม ต่อกันที่ชุดสีด้านข้างนะครับ รถสีขาวนะครับเป็นรถที่ผมว่าดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ เอ่อความใหม่ของมันนะครับมันจะฟ้องด้วยสีของมันเลยนะครับถ้ามีเรื่องของรอยตำหนินะครับรอยล้มอะไรแบบนี้จะมองเห็นเป็นรอยถลอกสีดำได้ง่ายนะครับแต่คันนี้ไม่มีนะครับนี่ผมพยายามถ่ายตรงขอบๆให้ดูเลยนะครับว่าไม่มีสีดำที่เกิดจากการล้มนะครับแล้วก็ข้างเครื่องนะครับสียังเข้มอยู่เลย บังโซ่มีอยู่ครบนะครับโช้คหลังก็ยังคงเป็นโช้คเดิมนะครับ ชุดสีตรงนี้ยังสวยนะครับด้านหลัง ล้อแม็กด้านหลัง ก็เป็นล้อที่มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็นตัวท็อป ยางหลังยังดอกหนาอยู่เลยนะครับ คันนี้ท่อก็ยังเป็นท่อที่เดิมๆนะครับไม่มีการตกแต่งนะครับ จะสังเกตได้ว่าสีคอท่อนะครับ สีของท่อนะครับนี่จะเป็นสีดำเดิมทั้งเส้นนะครับ ถ่ายชุดสีด้านหลังฝั่งนี้ให้ดูนะครับ คะแนนชุดสีรถคันนี้นะครับผมให้เลยนะครับมีมากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะชุดสีรถไม่มีตำหนินะครับรถค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ายังใหม่อยู่เลยนะ แล้วก็กุญแจแท้มีมาให้สองดอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของใต้เบาะรถกันก่อนนะครับ ใต้เบาะนะครับจะมีขนาดที่เรียกได้ว่าเก็บได้แค่พวกซองเอกสารนะครับแล้วก็พวกชุดกันฝนนะครับไม่สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้นะครับแต่จะสามารถแขวนที่ด้านข้างได้นะครับตรงนี้นะครับได้สองใบนะครับ book service มีมาให้นะครับแล้วก็พวก บล็อกหัวเทียนนะครับกับประแจมีอยู่ครบนะครับ ถังน้ำมันยังสีสวยนะครับ ฝาถังใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์รถกันบ้างนะครับ ก็เจ้าคันนี้นะครับวิ่งไปเพียงแค่ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับ คันนี้เป็นระบบสตาร์ทมือนะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ บิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะครับ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับ กดชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทติดใหม่ๆกัน อ่า นี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์ในรอบเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องเรียกได้ว่ายังเงียบนะครับผม แล้วก็เดินเบาได้ด้วยตัวมันเอง แม้กระทั่งตอนสตาร์ทใหม่ๆนะครับ ก็เดินเดินเบาได้นิ่งนะครับ ดูระบบไฟต่างๆนะครับ แอล อี ดี นะครับ จะเป็นแสงสีขาวนะครับ อันนี้คือเปิดอยู่ในส่วนของไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟสูงให้ดู นี่ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ สูง ต่ำ ไฟเลี้ยวไล่ทีละข้างนะครับ ขวา ซ้ายนะครับ อ่า นี่นะครับ ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอคุยเรื่องราคานะครับ เจ้า Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สตาร์ทมือตัวนี้นะครับ ก็ราคาขายถูกๆนะครับอ้อข้อมูลรถนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวนะครับ แล้วก็จดปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์รถวิ่งไปเพียงแค่ สามพัน กิโลนะครับ ราคาขายถูกๆเลยนะครับผมเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ รวมจัดส่งให้ฟรีถึงที่บ้านนะครับ ภายในกรุงเทพนะ แล้วก็ปริมณฑลนะครับ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับ เอ่อส่งทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านนะครับ รถไปถึงแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับผม หรือถ้าเกิดหากใครอยากจะมาลองชมรถคันจริงก่อนนะครับ แล้วก็มาดูรถรับเองที่ร้านนะครับ มาได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หากมาไม่ถูกโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ฝากลูกค้านะครับ กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้นะครับ เวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามานะครับ ผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ ในเออเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ รถที่ร้านจะเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ารถแต่ละคันนะครับ สภาพเรียกได้ว่าใหม่มากๆนะครับ เอามาขายในราคามือสองนะครับผม อ่า นี่นะครับ ก็วันนี้ฝากเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าเกิดหากใครสนใจนะครับ ก็โทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ข้างต้นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์เอาไว้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปขอบคุณครับ